สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรภัทรพัฒนามรมงคลนะคะ ภาษาเยอรมันมันสนุกค่ะ วันนี้นะคะ ดูจากสไลด์ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็คือคำว่า Paar oder Paar ค่ะ จะมี Paar อยู่สองคำค่ะ คนที่เรียนมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะคะคำถามก็คือ Paar ที่เขียนด้วยตัวใหญ่กับ Paar ที่เขียนด้วยตัวเล็กเนี่ย มันต่างกันยังไงคะ ใครรู้ความหมายบ้าง อ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนกันนะคะ ส่วนเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเรียนก็ดูไปเรื่อยๆจนจบนะคะ น่าจะพอเข้าใจอะไรได้ได้บ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะคะ เราจะพูดถึง Paar ค่ะ Paar เนี่ยตัวใหญ่นะคะ ตัวสีชมพูนะ จะเป็นตัวใหญ่โค้ชทำ Paar สองสี สีชมพูหรือสีเหลือง แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สไลด์ที่หนึ่ง Paar ตัวใหญ่นะคะ ความหมายของคำว่า Paar เนี่ย หลายๆคนอาจจะมีความรู้ค่ะ แล้วก็บอกว่าอันนี้มันแปลว่าสองใช่ไหม แปลว่าสองใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ สมมุติว่าถ้าคุณเขียน Paar ด้วยตัวใหญ่ ถ้าคุณเขียน Paar ด้วยตัวใหญ่ ตัวอย่างที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ ein Paar Handschuhe ein Paar Handschuhe ประโยคนี้จะแปลว่า ประโยคนี้จะแปลว่า ถุงมือ ถุงมือหนึ่งคู่ค่ะ ถุงมือหนึ่งคู่หมายความว่ายังไงคำว่า Paar เนี่ย มันมีความหมายว่าสองใช่ไหมคะคำว่า Paar มีความหมายว่าสองแต่สองตรงนี้มันเป็นสองที่หมายถึงอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นของซึ่งกันและกัน เข้าใจไหมคะ Paar แปลว่าคู่แปลว่าสองนะคะ Paar แปลว่าสองแต่ว่ามันเป็นสองในความหมายที่ของสิ่งนั้นเอ่อเป็นของซึ่งกันและกันนะคะ ของสิ่งนั้นเป็นของซึ่งกันและกัน ตัวอย่างที่หนึ่งโค้ชเขียนว่า ein Paar Handschuhe แปลว่าถุงมือหนึ่งคู่ แต่ทุกคนรู้นะคะว่าถุงมือหนึ่งคู่เนี่ย มันประกอบไปด้วยกี่ข้างสองข้างก็คือข้างซ้ายและข้างขวา เวลาที่คุณเดินไปซื้อถุงมือหนึ่งคู่คุณได้มาสองข้างใช่ไหมคะ ข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ต่อมาค่ะ เห็นไหมคะ มันมีความหมายที่แปลว่าสองแต่เป็นสองที่มันซึ่งกันและกัน ตัวอย่างที่สองก็คือ ein Paar Strümpfe ein Paar Strümpfe ก็คือถุงน่อง ถูกไหมคะ คุณเดินไปซื้อถุงน่อง คุณได้ถุงน่องมาหนึ่งคู่ แต่ในถุงน่องหนึ่งคู่ มันก็จะคุณต้องใส่ขาของคุณเข้าไปสองขา ขาซ้ายและขาขวา นึกออกไหมคะ อ่า นี่คือตัวอย่างที่สองนะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ein Paar Hose ein Paar Hose ก็คือกางเกงหนึ่งตัวนี่แหละ แต่ว่ามันมี Paar ตรงนี้คือมันมีสองขา ถูกไหมคะ ein Paar Hose นะคะ ก็คือ มันมีความหมายว่าสองถูกไหมแต่ตรงนี้ก็คือเป็นกางเกงหนึ่งตัวนั่นแหละแต่มันมีสองขาคือขาซ้ายและขาขวานะคะ ต่อมาตัวที่สี่ค่ะ Ein Paar Schuhe วันนี้คุณไปซื้อรองเท้านะ Ein Paar Schuhe คุณได้รองเท้าหนึ่งคู่แต่แน่นอนคุณต้องใส่รองเท้าสองข้างคือข้างซ้ายและข้างขวาเข้าใจไหมคะ Ein Paar Schuhe คือรองเท้าหนึ่งคู่แต่รองเท้าหนึ่งคู่ประกอบด้วยกี่ข้างสองข้างข้างซ้ายและข้างขวาเข้าใจไหมคะนี่คือความหมายของคำว่า Paar Paar ที่ มันแปลว่าสองนะสองสิ่งสองอย่างแต่ว่าสองตรงนี้มันจะต้อง เป็นสองที่มันซึ่งกันและกันนะคะซึ่งกันและกันนะคะต่อมาตัวอย่างที่สี่ค่ะ เออตัวอย่างที่ห้าแล้วค่ะ Ein Paar นะคะ Ohrringe นะคะ Ein Paar Ohrringe เรากำลังพูดถึงการที่คุณซื้อต่างหูนะหนึ่งคู่นะ ต่างหูหนึ่งคู่ประกอบไปด้วยสองข้างคือข้างซ้ายและข้างขวานะคะทีนี้ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เอ่อน่าจะให้คำว่าคู่ได้ชัดเจนที่สุดนะคะก็คือ ein Ehepaar ลักษณะของคู่สมรส ถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ คุณเจอ Paar ตัวใหญ่ คุณเจอ Paar Paar ตัวใหญ่แล้วคุณเข้าใจว่ามันแปลว่าสองถูกต้องมันแปลว่าสองแต่สองอันนี้มันคือสองที่มันแบบซึ่งกันและกันเช่น I ชัดเจนที่สุดก็คือ ein Paar Hose นะ ein Paar Hose กับ ein Paar Schuhe แบบนี้แปลว่าอะไรกางเกงหนึ่งตัวแต่มันมีสองขา รองเท้านะคะ ein Paar ein Paar Hose นะกางเกงหนึ่งตัวแต่ว่ามีสองขาแล้วก็ ein Paar Schuhe ก็คืออะไร รองเท้าหนึ่งคู่แต่มันมีกี่ข้างสองข้าง โอเคนะคะเพราะฉะนั้น Paar ตัวใหญ่แปลว่าสองค่ะแต่เป็นสองที่มันต้องมีความเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันโอเคนะโอเคนะคะ อ่ะต่อนะคะจริงๆเนี่ยโค้ชไม่คิดว่าคลิปนี้จะยาวเลยนะคะโอ้นี่ก็ห้านาทีแล้วนะคะต่อไปค่ะ เราจะมาดูในสไลด์ที่สองนะคะ Paar ตัวที่สองเนี่ยมันคือ Paar ตัวเล็ก นะมันคือ Paar ตัวเล็ก Paar ตัวเล็กตรงนี้เนี่ย Paar ตัวเล็กตรงนี้เนี่ยสีเหลืองนะคะ Paar ตัวเล็กตรงนี้สีเหลืองถ้าคุณสังเกตสไลด์คุณก็จะเห็นว่าเอ้ยมันคล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยนี่นะแต่มันแค่เปลี่ยนสี อ่ะโค้ชอ่านก่อนนะคะอันดับแรกเลยคือ ein Paar Handschuhe อันดับที่สอง ein Paar Strümpfe อันดับที่สาม ein Paar Hose อันดับที่สี่ ein Paar Schuhe อันดับที่ห้า ein Paar Ohrringe แบบนี้ค่ะมีใครรู้ไหมคะว่า Paar ตัวเล็กเนี่ยซึ่งมันเขียนเหมือนกันกับ Paar ตัวใหญ่เมื่อกี้เลยนะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เอาล่ะทีนี้นะเดี๋ยวโค้ชจะลอง ให้สถานการณ์นะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนรวยมากนะคะ ตอนนี้ทุกคนรวยมากนะ ทุกคนน่ะมีเงินสิบล้านในกระเป๋าตังค์ ทุกคนรวยมากนะ คุณจินตนาการว่าคุณเป็นคนรวยนะ แล้วคุณมีเงินสิบล้านในกระเป๋าตังค์ ทีนี้คนรวยอ่ะ เวลาซื้อของอ่ะ ฉันเหลือๆอยู่แล้ว ฉันเหลือๆอยู่แล้ว คุณน่ะเดินเข้าไปซื้อของในร้านค้าใช่ไหมคะ ในร้านขายของนะ วันนี้คุณมีสิบล้าน คุณเดินเข้าไปเลย คุณบอกว่าฉันอยากจะซื้อ ein Paar Handschuhe แต่ที่ต่างว่า Paar ตัวนี้ที่โค้ชพูดคือ Paar ตัวเล็กนะ โอเคนะ ein Paar Handschuhe แบบนี้ ความหมายคืออะไร ความหมายคือถ้ามันเป็น Paar ตัวเล็กนะ ถ้ามันเป็น Paar ตัวเล็กให้นึกถึงว่าคุณเป็นคนรวยมีเงินสิบล้าน คุณเดินไปซื้อ ein Paar Schuhe แปลว่า คุณเดินไปซื้อ ein Paar Handschuhe ก็แปลว่าคุณจะซื้อถุงมือนี่แหละ แต่คุณจะซื้อมันมากกว่าสองอย่างนะคะ คุณจะซื้อมันมากกว่าสอง คำว่า Paar ตัวเล็กเนี่ย มันไม่ได้ระบุเป็นจำนวนที่แน่นอนว่ามันมีเท่าไหร่ แต่คำว่า Paar ตัวเล็กเนี่ย แต่ที่มันแน่นอนก็คือมันจะมีมากกว่าสอง โอเคไหมคะ Paar ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีมากกว่าสอง มันจะมีมากกว่าสอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณซื้อ ein Paar Schuhe ซึ่งมันเป็นสีเหลือง และมันเป็นตัวเล็ก จะแปลว่า คุณอาจจะซื้อ คุณจะซื้อถุงมือสองคู่นะคะสองคู่ ซึ่งมันมีแบบสี่ข้าง เช่นกัน คุณเป็นคนรวยมีสิบล้านแล้ววันนี้ คุณก็ซื้อ ein Paar Strümpfe ฉันซื้อ ein Paar Strümpfe คุณอาจจะซื้อ Strümpfe ถุงน่องที่มันเป็นอาจจะเป็นลายแบบ ซีทู คู่หนึ่งอาจจะเป็นเป็นสีเนื้อคู่หนึ่งอะไรแบบนี้หรือจะเป็นตะข่ายอีกคู่หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า ein Paar Strümpfe ก็แปลว่าตรงนี้แปลว่าอะไรถ้าเป็นตัวเล็ก คือถุงน่องอ่ะมันมันมากกว่าสองอันนะคะ มันมันมากกว่าสองเขาเรียกอะไร เรียกเป็นคู่เนาะอ่าสองคู่นะคะ ต่อมาค่ะ อันที่สามนะคะ ein Paar Hose อ่ะฉันรวยฉันมีสิบล้านจินตนาการแบบนี้ ein Paar Hose คุณเดินเข้าไปในร้านขายกางเกงคุณซื้อ ein Paar Hose แปลว่าวันนี้ทุกคนจะได้กางเกงมากกว่าหนึ่งตัวถูกไหม ein Paar Hose ถ้าเป็นตัวเล็กคือคุณจะซื้อสองตัวสามตัวก็ได้แต่มันจะต้องมันจะต้องมากกว่า ซึ่งมันต่างกันนะ ถ้าย้อนกลับไปในสไลด์ก่อนหน้านี้คำว่า ein Paar Hose ตัวใหญ่ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นตัวใหญ่จะหมายความว่ากางเกงตัวเดียว มีขาสองข้าง แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ ein Paar Hose ซึ่งเป็น Paar ตัวเล็ก คุณจะมีกางเกงมากกว่าหนึ่งตัวนะ คุณอาจจะซื้อสามตัวก็ได้นะ หรือสองตัวก็ได้นะคะ โอเคนะ โอเคนะ ต่อมา ตัวที่สี่นะคะ ein Paar Schuhe เช่นกัน คุณรวยมาก คุณไปซื้อ ein Paar Schuhe คุณมองไปที่ร้าน โอ้โห Adidas ก็อยากได้สักคู่หนึ่ง Nike ก็อยากได้สักคู่หนึ่ง Onitsuka Tiger ก็อยากได้สักคู่หนึ่งเนี่ยคุณซื้อ ein Paar Schuhe แล้วคุณจะได้รองเท้ากลับบ้านวันนี้มากกว่าคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ein Paar Ohrringe ฉันเป็นคนรวยค่ะ ฉันจะซื้อซื้อต่างหูเนี่ย ein Paar Ohrringe คุณอยากจะได้เป็นแบบเพชรคู่หนึ่งหรืออาจจะเป็นเงินคู่หนึ่งเป็นทองคู่หนึ่งโอเคนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่มันแตกต่างกันนะคะ ระหว่าง Paar ตัวใหญ่กับ Paar ตัวเล็ก ซึ่งเวลาพูดเนี่ยมันก็จะเสียงเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าในกรณีที่เอาไปเขียนนะคะโค้ชกำลังอธิบายถึงเวลาที่เอาไปเขียนนะคะ คุณจะได้ใช้ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเขียนมันด้วย Paar ตัวใหญ่นะคะ มันแปลว่าสองค่ะ แต่เป็นสองที่มันมีความเกี่ยวโยงซึ่งกันและกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือ ein Paar Hose ตัวใหญ่คือจำให้จำว่าให้จำให้จำเป็นกางเกงแล้วกันง่ายนะ ein Paar Hose ก็คือกางเกงหนึ่งตัวนั่นแหละ ถ้าคุณเขียน Paar ตัวใหญ่ แต่ว่ามันมีสองขา แต่ถ้าวันนี้คุณเขียน ein Paar Hose ซึ่งเป็น Paar สีเหลืองตัวเล็กเนี่ย มันจะแปลว่าวันนี้คุณจะได้กางเกงกลับบ้านเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ จะได้สองตัวหรือสามตัวก็ตามแต่นะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำเรื่องนี้ได้นะคะพรุ่งนี้จะมีเรื่องง่ายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โค้ชรภัทรด้วยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ และถ้าใครนะคะอยากเรียนคอร์สภาษาเยอรมันออนไลน์ระดับ อาร์ ไอ อาร์ Y นะคะ สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ